นี่ตอนนี้เราเข้ามาถึงเมืองอะไรลูก
เมืองแพร่
ถูกต้องมีม้าเห็นไหม เมืองแพร่น่าอยู่เดี๋ยวคืนนี้เราจะแวะนอนกันที่นี่ ที่เมืองแพร่นะ เย้ เดี๋ยวเราต้องไปที่พักก่อนเช็คอินที่พักก่อนเดี๋ยวไปเจอกันที่พักแล้วกันทุกคน
เย้ อันนี้บ่าย 2แล้ว
ใช่
โอ้
แล้ว
ดูข้างในที่พักโคตรสวยเลยอ่ะ
ไหน
เนี่ย
สวยไหม
อันนี้กี่โมงแล้ว อ้าว3 โมงแล้ว
ใช่ นี่เราคือเพิ่งมาถึงนะแล้วเข้ามาเช็คอินกันเลย
ถ้าสองโมง ถ้า2 โมงเราจะไอ้นี่เราจะเช็คเข้าอินในห้องได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ เดี๋ยวค่อยมาเอาอีกทีก็ได้มั้งตุ๊กตา โอเคไหม
เดี๋ยวมีคนเอาไป
ได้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  นี่เป็นด้านหน้านะทุกคน จะบอกว่าสวยมาก ดีมากเลยนะสวยมาก นี่เดี๋ยวเอาของขึ้นไปเก็บบนห้องก่อน ป่ะ
ยกขึ้นบันได
สายขนน่ะ ยกขึ้นได้เดี๋ยวพ่อต้องยกอ่ะ
หนูรู้แล้วว่าทำไง
ทำไงอ่ะอะไรนะจะดูจะลองดูจะลองดู
หนูเอาอันนี้ติดเอา
ได้
หนู แป๊บนึงเอาแม่จะเข้าไปแล้วอ่ะ
อ่ แล้วทำไง แล้วทำไง เอ้ย ดูดิทำได้หรือเปล่า
เนี่ย
ยกเกะยกหมูไม่ต้องยกตรงนั้นน่ะเออ มาให้แม่ตัวหนึ่งป่ะ
เออ นั่นแหละ
แม่ช่วยตัวหนึ่งอากินป่ะนะ
อ่า
ไปช่วยปิดประตูด้วยนะ
โอเคโอเคไป
โอเค
กินเยอะต้องออกกำลังกาย วางได้แล้วแล้วก็ลากเอา เออ
เจ็บขิดเลยนะ
เสียงแบบ ถ้ากินข้าวแล้วเราจะกินอะไรนะ
แล้วเอาเดิน มีเยอะแยะใกล้ตลาดเดินมาก็ได้
มามิสิเข้าก่อน
ได้
เอานอนเลยเอานอนเลยหรือว่าเอาไว้อย่างนี้เลย
เอาไว้อย่างนั้นแหละลูก กี่โมงนะโอ้จะ4 โมงแล้วจะกินอะไรหรือเปล่า
ยังอ่ะเราเพิ่งกินบะหมี่เกี๊ยวไปอ่ะ
มิวสิกเอาไม่ได้หรอก มิวสิกคิงตกมาแน่เลยอะ โอ้ห้องโอเคนะคนสวยมากเลยนะ
นอนน่ะเบียร์อะไรก็ซื้อมาได้
ค่ะได้ค่ะ
อืม ก็ดีนะ
ก็จะมีอีกร้านหนึ่งที่จะเป็นอาหารเหนือเลยใกล้ๆตรงนั้นจะชื่อร้านกาดพระนอน
กลับมานอนใช่
ไปทางด้านนี้เนาะ
ค่ะไปอยู่ตรงข้ามกับร้านปลาร้าหอมเลยค่ะลองเลือกดูค่ะ
อ๋อคือถนนหลักนี้เดินไปเรื่อยๆก็จะเจอเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจะอยู่แต่ว่าตรงนั้นจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ขอบคุณครับ <laughs> เดินไหมลองเดินไหมโลนึงนะ
เดินเดิน
1 กิโล
เฮ้ยสบาย
เดินไหมลูก เดินไหวไหม
เดินเดิน
โทรศัพท์ได้ไหม
เดินไม่ อยู่บนห้องเหรอ
ใช่ใช่
นี่ไงแม่จะถ่าย
ได้
พ่อ
มาเลยครับไม่เป็นไรครับ
นั่งกับแม่ นั่งคนละฝั่ง
ตรงไหนเริ่มได้นะได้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  เอานี่ก่อน
ถ่ายรถเราด้วย
สองคนสองคนหนึ่งเดี๋ยวนะ หนึ่งสอง สามรอ หนึ่งสองสาม คือตอนนี้เราจะเดินจาก Need A Nap นะไปหาข้าวกินพวกน้องถามน้องเขาบอกว่าประมาณกิโลนึง
โอ้ยเดินแล้ว
แม่เลือกก่อนเดี๋ยวพ่อเลือก
19ไก่ทอดน้ำปลา
ทรีหนึ่ง ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน
นี่มาฝั่ง
ปลาร้าหอมกาดกองเก่า
เอาไก่ทอดน้ำปลาแล้ว120อ่ะ
อือฮึ
คอหมูย่างไม่เอาอ่ะเอาไก่ทอดน้ำปลา
เอาไหม โอเค เอามาแขวน
ต้มแซ่บกระดูกอะต้มเล้งไหมลูก ต้มเล้งซุปเปอร์
ไหนจะต้มเล้ง
เสือร้องไห้ มาม่าแซ่บแห้งทะเลไหมมีผักบุ้งนาอย่างเงี้ย
อืม
ผักบุ้งบ้าน
ต้องทางนี้ เออทางที่ที่นี่ก็ต้องบริการตัวเองทุกอย่างนะก็ดีนะคิดว่า จานช้อนน้ำแข็งนี่นี่นี่
น้ำแข็งพอน่ะแค่นี้
บอกตักไปแค่พอทานไม่พอเดี๋ยวค่อยมาตักใหม่
แก้วไปด้วยนะ
ไม่ได้ไม่ต้องเหลือเอามาแล้ว เดี๋ยวมาเอาอีกรอบนึง โอ้ยนี่ร้านภาพเก่าเขานี่หว่าเห็นไหม แต่ก็หลายปีแล้วเนี่ย
อืมอร่อยจริงอ่ะ
ปลาร้าจะเหมือนกะปิเหรอ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรเป็น เอกลักษณ์เฉพาะร้านของเขาอะไรเงี้ยใช่ไหม
กลิ่นคล้ายกะปิ
อืม
ถ้าเป็นบ้านเราปลาร้ามันไม่ค่อยมีกลิ่น
ที่ไหนอร่อยกว่าวะ
ของเขาว่าคือมีกลิ่นแต่ว่า มันออกคล้ายกะปิ อร่อยจนวางช้อนไม่ได้
เด็กทำได้ <laughs> อร่อยจนหยุดไม่ได้แล้ว
อ่ะน่ากินงั้น
หอมมาก
ถ่ายรูปไปหน่อยลูก
เออ
ลองเห็ดก่อน
นี่
เหมือนมันจะมีไอ้นี่ด้วยอ่ะ กลิ่นแบบ หอมแดงอ่ะ
อืม แต่ว่าเชษยังไม่ได้คนหรืออะไรยังไม่รู้แบบแต่อยากได้แบบชะอมเยอะนิดนึงเลย แล้วอร่อยอยู่
อืมของหนูมาแล้ว
ครับ หมูกระเทียมของเด็กมาแล้ว ว้าว
อ่า
เพราะว่ามิวสิกนี่เขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเทพหมูกระเทียมนะต้องให้มิวสิก
น่าทานไหม
confirm ว่าเป็นยังไง
ทำไมต้องเออ
อ่ะเดี๋ยวได้เดี๋ยวพ่อช่วยกิน ข้าวอ่ะ
เราจะกำลังกินหมูก่อนนะ
เอาเหรอโอเค
อ่า หมูก่อนเป็นไงมั้ง
อร่อยมาก
มีรสอะไรบ้างรสชาติ
อืม
รสชาติเหมือนกระเทียมเลย
อืม
กระเทียมสดๆเลย
อืมหอมไหมล่ะหอมกระเทียมไหม
หอมมาก
หอมมาก
อันนี้กินหมูเฉยๆใช่ไหมเรากินหมูกับข้าวเลยเนาะ
เรากินหมูกับข้าวอ่ะเรากินข้าวไปแล้วข้าวไม่ไอ้นี่อีกอร่อย
อือฮึ อือฮึ เป็นไง
อร่อยมาก
เยี่ยมเลย คือสังเกตตั้งแต่มานั่งกินเนี่ยไลน์แมนเข้าไม่หยุดเลย เข้าออกเข้าออกเข้าออกตลอดเวลาส่งคนสั่งตลอดเวลาเลย รอแม่ออกมา เต้นเลยเหรอ เออท่าโหดท่าโหดรอแม่ ข้ามกับแม่
ถ่ายรูปกำแพง
เนี่ยเหรอ เมื่อกี้เจ๊เขาเดินออกจากนี่ เดินจากวัดนี่หรือเปล่า
อย่าลืมเตือนให้นะ
ว่า
ว่าของอยู่ข้างหลัง
มาถึงแล้วทุกคนถนนหมายเลข3นะตอนนี้
ไม่
จะบอกว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะ
ถนนหมายเลข3ไม่เห็นแล้วเห็นแต่คนแล้ว กลายเป็นถนนคนเดิน
เอาตรงไหน เอาไหนอ่ะ ตรงเนี้ยตรงกลางอ่ะดีเลยนะ
เอามุมตรงนี้
เห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ย ก็ดีนะ
เนี่ยเลข3แต่ไม่เห็นคน
รอ ตอนนี้รอคิวถ่ายรูปก่อน สวยๆก่อน เรียบร้อยทุกคน อยู่ข้างหลังเนี่ย
อืม
เห็นไหม เอานะ ตอนนี้ก็ถ่ายรูปนะทุกคน หนึ่งสอง ทีหนึ่งหนึ่งสอง ถึงแล้วนะทุกคนร้าน บ้านป้านิ่มเนี่ย แม่ที่เขา request มา นี่ทางเข้าพอดีเลย บ้านป้านิ่มนะทุกคน เด็กมาถึงแล้วเดี๋ยวค่อยออกมาถ่ายรูปไหม
เออ
ไปนั่งก่อน
แม่จะถ่ายวิดีโอ
อ๋อตั้งแต่เป็น creator นี่ถ่ายอย่างเดียวเลยแม่เนี่ย เบื้องหลังนะ
จะกินนู่นลูก
มาทางนี้เข้านี้ครับลูกมา ถึงแล้วแล้ว
มาแล้วลูกคนร้อนๆอ๋อมีทางออกตรงนี้
<laughs> เด็กเพิ่งตื่นนะ อ๋อวันนี้ได้เนี่ย อ๋อแล้วถึงแล้ว
อืม สองคน มาไม่เอาลูกเร็ว
ไปที่ชอบ
รถมานะหนู
หลบมา
อ่ะ
ทานนี่ได้ไหมครับ โอเค
อ่ะ หนูเอาอะไรเลือกของ
มาดู
อะไรจะมีไอติมด้วยเอาไหม
เอาไอติมบัวลอยอะเอาแบบอันนั้นนะสามอัน
เนี่ยเหรอหรือโน่น
อือฮะ
นี่ของพ่อข้าวเหนียวมะม่วงนี่
ใช่
ตัว
อันนั้นเป็นอะไรหวานเย็นหรือเปล่า
ค่ะน้ำแข็งใส
น้ำแข็งใสเหรอ
เออน้ำแข็งใสเอาไอติมบัวลอยก่อนเอาน้ำแข็งใสไหม อ่ะไอติมบัวลอยไข่สอง
ของคุณอะไรนะคะ
ไอติมบัวลอย3
กินแล้ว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 
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก็
น้ำเปล่าน้ำโรงเรียน
ตามแม่
แล้วก็บอกน้ำโรงเรียน
อีกสองมือ เดี๋ยวขอดูพื้นด้วย พอแล้วพอแล้วพอแล้วลูก นี่
โอเค
ภูมิใจเสนอ ข้าวเหนียวมะม่วงไอติมข้าวเหนียวมะม่วง ใช่ไหม
อืม นี่ นี่ก็มาถึงแล้วร้านของหวานป้านิ่มนะ
อันนี้เหมือนกัน อือฮึ
อาหารแนะนำ
มาเบื้องหลัง
มาเมืองน่านต้องมา
creator คลิปเดียว
วันนี้มาลอง อันนี้อะไรเอ่ย บัวลอย ไอติมใส่ไข่ บัวลอยใส่ไข่ใส่ไอติมโอ้ดูเด็ก สองชามเลย
มิวสิกลองรสนี่เนี่ย
อร่อยไหมลูก
ลองรสนี่ได้อร่อยมากเลย
โอ้ มีข้าวเหนียวมะม่วงด้วย
ใช่ไหม เฮ้ย อร่อย
จะเอาน้ำได้ไหมอ่ะ
กินเม็ดบัวลอยก่อนนะ ได้ อืม อร่อย เดี๋ยวเอาไอติมพร้อมไข่เลย
แข่งไปกับนมได้
อืม อร่อย ดีดี
เสร็จสิ้นภารกิจ กี่ชามเอ่ยนะพ่อดูดิ6ชามโอ้โห3คน6ชามอ่ะ เรียบร้อย
ในน้ำแข็งใส
น้ำแข็งใสหนึ่งใช่ไหม